สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสะสม แหล่งอาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ต้นอ้อยนะครับ ก็คือวันนี้จะมา ทำการเพาะขยายพันธุ์ ข้อตาอ้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการ เพาะขยายพันธุ์อ้อยนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในการนำมา กิน กินน้ำนะครับ มาคั้นแล้วก็ดื่มน้ำแทนน้ำแก้กระหายได้นะครับ ก็ พันธุ์อ้อยที่เราเลือกมาทำมาเพาะขยายพันธุ์นะครับ ทั้งหมดมี เจ็ดสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการเพาะขยายพันธุ์ข้อตาอ้อยนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ก็ขั้นแรกก็คือเรา เลือกพันธุ์อ้อยนะครับ ทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์จะมีพันธุ์ที่เคี่ยว สดได้ แล้วก็ชนิดที่เอามาคั้นน้ำอ้อยนะครับ เจ็ดสายพันธุ์ที่เราเลือกมาก็เนี่ยตามที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ ก็ การคัดเลือก ต้นพันธุ์ที่ดีก็คือ เลือก ต้นอ้อยที่อายุ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับ แล้วก็ ไม่มีโรคไม่มี ศัตรูพืชนะครับ หลังจากเราเลือกมาเสร็จ เอาต้นที่สมบูรณ์แล้วก็มาตัด ตัดตามความยาวก็คือประมาณ ผมเลือกที่สามข้อตานะครับ หลังจากเราตัดสามข้อตาเสร็จ นำไปแช่น้ำไว้เป็นเวลาสองคืนนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาจากน้ำ หลังจากนั้นก็ เอาภาชนะเป็นกะละมังหรือตะกร้าก็ได้นะครับ ใส่ดินร่วนลงไปแล้วก็รดน้ำ หลังจากนั้นนำต้นอ้อยที่เราแช่น้ำไว้สองคืนแล้วนะครับ นำมาวางในดินที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับคือขั้นตอนที่ว่าเรา วางต้นอ้อยไว้ บนดินร่วนนะครับ หลังจากนั้นก็ ทำการปิด ปิดคลุมด้วยดินอีกทีนะครับ ดินร่วนนะครับ นี่นะครับ ใช้ดินร่วนปิดอีกทีหนึ่ง ใช้ดินร่วนปิดให้ให้มิดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รดน้ำ รดน้ำทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสามวันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตาข้อตาอ้อยนะครับ จะมีราก มีหน่อขึ้นมาสูงให้เราเห็นไหมนะครับ ซึ่งผมจะทำสองวิธีนั่นก็คือ คลุมด้วยดินนะครับ แล้วก็คลุมด้วย กระดาษลังชุบน้ำให้ควบคุมความชื้นนะครับหนึ่งลัง ส่วนหลังนี้ผมจะใช้ดินคลุมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า ผ่านไป สองสามวันนะครับ นอตาอ้อยเนี่ยจะจะเห็นจะโผล่ขึ้นมาจากดินไม้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ก็เป็นวิธีการ เพาะขยายพันธุ์ข้อตาอ้อยนะครับเจ็ดสายพันธุ์เป็นอ้อยคั้นน้ำแล้วก็เคี่ยวสดนะครับ ที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคเพื่อ เพื่อสะสมแหล่งอาหารให้คนนะครับ สามารถนำมาดื่ม แก้กระหายได้นะครับ เป็นการสะสมแล้วก็ขยายพันธุ์ อาหารเพื่อให้เรา มีความมั่นคงทางด้านของอาหารนะครับ ก็ขอบคุณมากครับมาติดตามในคลิปหน้านะครับ จากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคครับ สวัสดีครับ